เธอคือชีวิตคือลมหายใจ เป็นเส้นเลือดใหญ่อยู่ในตัวฉัน ไม่มีวันจะแยกจากกัน ไม่มีทาง เสียงดีแท้ คือบอกเป็นนักร้องซะ เป็นนักร้องไม่ได้ครับ พอดีผมเป็นคาวบอย กับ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  มุกเดิมใหม่แล้ว สวัสดีเพื่อนๆนะครับมัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนม ผมน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนนะครับ กลับมาเจอเจอกันเหมือนเดิมที่นี่ อ่ามัลเบอรี่เขาตาเที่ยง นครพนมนะครับ วันนี้น้าหนวดจะมาในหัวข้อเรื่อง ทำไม น้าหนวดถึงเลือกปลูกหม่อนหม่อนหม่อน หรือทำไมน้าหนวดถึงเลือกปลูก มัลเบอรี่ อ่า เรื่องของเรื่องนะครับทำไม ต้องปลูกมัลเบอรี่หรือว่าทำไมผมต้องเลือกปลูกพืชชนิดนี้ นะครับหลักการง่ายๆข้อที่หนึ่งคือ นะครับ หม่อน อ่าเป็นพืชที่ข้อแรกเลยนะข้อนี้ เป็นพืชที่ ให้ผลผลิตไว อันนี้ตอบโจทย์เลยสำหรับ ใครที่ต้องการที่จะปลูกหม่อนหรือว่าปลูกผลไม้หรือว่าปลูกพืช นะครับ หม่อนเนี่ยเป็นพืชที่ให้ผลผลิตไวนะครับถ้าเราเลือกสายพันธุ์ที่ ติดผลเร็วๆเช่น หลักๆเลยดำออสตุรกีไต้หวันสตรอเบอรี่ชมพูอิตาลีอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็จะให้ผลผลิตที่เร็ว นะฮะปลูกแค่ปีเดียวนะครับหรือว่าอาจจะไม่ถึงปีก็ เริ่มเก็บผลผลิตได้แล้วซึ่งอันนี้จะเป็น จุดพีคที่จะแตกต่างจากพืชชนิดอื่นๆนะครับนี่คือข้อแรกนะข้อที่สองก็คือ อใช้ต้นทุนเนี่ย นะครับไม่สูง ใช้ทุนไม่มากก็สามารถจะปลูกได้ ใช้ทุนไม่มากต้องทำยังไงมีวิธีนะใช้ทุนไม่มากนะครับ ก็คือการที่เรา เลือกที่จะขยายพันธุ์ หม่อนของเราเนี่ย ขยายพันธุ์เอง เช่นการติดตาเสียบยอด นะฮะอันนั้นหนวดแนะนำนิดนึงวิธีการก็ง่ายๆเลย เช่น เรามีตอหม่อนเชียงใหม่ตอหม่อนบุรีรัมย์หรือว่าหม่อนพื้นบ้านหม่อนที่ เอาไปใส่ต้มไก่อะไรแบบเนี้ย นะครับ เราก็ไปตัดกิ่งเข้ามา ตัดกิ่งมาเสร็จปุ๊บก็ชำเอาไว้ หรือว่า ปลูกตอตั้งไว้ก่อนก็ได้ เพื่อที่จะตัด ตอไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ นะครับและหลังจากนั้นเราก็ไปหากิ่ง หม่อนนอกเช่น ดามออสตุรกี นะ ซื้อกิ่งพันธุ์มาสัก ร้อยสองร้อยสามร้อยแล้วแต่ว่าเราเสียบเยอะเสียบน้อย นะครับ แล้วก็นำมาเสียบ นะแค่นี้ เราก็สามารถที่จะปลูกหม่อนได้แล้ว ลงทุนไม่ถึงห้าร้อยบาทสามารถจะปลูกหม่อนได้เป็นไร่อะนะครับนี่คือข้อที่สองก็คือใช้ทุนน้อยข้อที่สามก็คือ การดูแลรักษา ง่ายมาก จริงๆหม่อนเนี่ยปลูกทิ้งได้นะเป็นพืชที่ปลูกทิ้งได้แล้วก็ให้ผลผลิตได้ด้วย นะครับแต่การปลูกทิ้งเนี่ย ก็ การให้ผลผลิตเนี่ยก็อาจจะช้านิดนึงเพราะเราไม่ได้ดูแลอะไรเขาเนาะ นะครับ อะไรนะที่ไปการปลูกอ่าอ่าอะไรนะ <laughs> ข้อที่สามคืออะไร เอาจำไม่ได้ อ่าข้อที่หนึ่ง ให้ผลผลิตเร็ว ข้อที่สอง อ่า ต้นทุนต่ำ ข้อที่สามเออการดูแลดูแลง่าย นะครับข้อที่สี่ เป็นพืชที่ ประหยัดปุ๋ยมาก นะครับ เป็นพืชที่ถือว่าประหยัดปุ๋ยมากผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเยอะแยะนะถ้าเพื่อนๆที่ดู หรือว่าติดตามช่องของน้าหนวดมาเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่า นะครับวิธีการปลูกของน้าหนวดเนี่ย หลังจากที่ผมปลูกปุ๊บ นะครับ ผมเอามาปลูกเสร็จปุ๊บเนี่ย แรกๆเลยก็คือใส่ขี้วัวก่อนนะครับก็คือรองหลุมด้วยขี้วัวไม่ได้ใส่อะไรเลย รองหลุมด้วยขี้วัวเสร็จปุ๊บเนี่ยพอปลูกไปได้ประมาณสัก อ่า ตอนนั้นประมาณสักเดือนได้นะประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย น้าหนวดก็ใส่ปุ๋ยแค่ต้นละกำมือ จนถึงบัดนี้ก็ยังไม่ได้เคยให้ปุ๋ยเลย นะครับ คือพูดง่ายๆว่าปุ๋ยกระสอบหนึ่งเนี่ยที่ผมปลูกอยู่ทั้งหมดเนี่ย นะ ตรงนี้ประมาณสองร้อยต้น นะครับ ประมาณนะคร่าวๆนะไม่รู้ว่าอาจจะเกินหรือว่าอาจจะขาดก็ไม่แน่ใจ ประมาณสองร้อยต้นเนี่ยใช้ปุ๋ยไม่ถึงหนึ่งกระสอบ ปุ๋ยกระสอบหนึ่งตอนนี้ปุ๋ยค่อนข้างที่จะแพงเพราะฉะนั้นพอปุ๋ยแพงเสร็จปุ๊บเนี่ยเอาหม่อนก็ตอบโจทย์อีกทีนี้ นะครับ หม่อนก็มาตอบโจทย์อีกก็คือราคาถูก อ่า อ่าใช้ปุ๋ย ไม่เยอะนะก็เป็นการลดต้นทุนไปอีกเช่นเดียวกัน นะครับนี่คือหลักๆของหม่อน นะฮะและก็ข้อที่ห้า คนปลูกหม่อนที่ปลูกแบบจริงๆจังๆเนี่ย ก็ยังถือว่ามีน้อยมาก ดูในนครพนมเนี่ยก็มีอยู่ไม่กี่สวน นะครับและที่ได้ผลผลิตทำผลผลิตแบบจริงๆจังๆขายผลผลิตแบบจริงๆจังๆ ก็ยังไม่ค่อยมี นะฮะ หม่อนเนี่ยถ้าเราปลูกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเก็บผลไปขายเลยนะ เดี๋ยวนี้มีโทรศัพท์มือถือนะครับแค่คุณปักหมุดให้คนรู้ว่าเออสวนคุณอยู่ที่ไหน คนเนี่ยพร้อมที่จะไปเก็บหม่อนกินในสวนเลยคือคนจะชอบอะไรที่ไปเที่ยวด้วยและได้เก็บผลไม้กินด้วย นะฮะ ขยายพันธุ์ง่ายด้วยนะฮะนี่คือ ห้าข้อหลักๆนะครับที่น้าหนวด มองแล้วว่าเออหม่อนเนี่ยมันตอบโจทย์แต่นะครับ ไม่ได้ให้ปลูกหม่อนอย่างเดียว นะฮะนอกเหนือจากหม่อนแล้วเนี่ยทีเนี้ยในช่วงระยะเวลา ที่ เราปลูกหม่อนหม่อนมันให้ผลผลิตไวอยู่แล้วเราก็ปลูกพืชชนิดอื่นสำรองไปด้วย เช่นมะพร้าวน้ำหอมมะกรูดมะนาวมะม่วง หัวคลอกเออหัวคลอกอะไรหัวคลอก หัวคลอกก็คือมะม่วงหิมพานต์ <laughs> อะไรพวกนี้ผลไม้อื่นเราก็ปลูก ปลูกร่วมไปด้วย นะฮะในช่วงนี้ขณะที่ผลไม้อื่นเนี่ย มันยังเป็นต้นอยู่เนี่ยเหมือนผมปลูกแอปเปิลเนี่ยแอปเปิลยังเป็นต้นอยู่เห็นไหม นี่ต้นแอปเปิลนี่ นี่ก็แอปเปิล นี่ข้างส้มต้นนี้ก็แอปเปิลเนี่ยเนี่ยติดอยู่ติดกันเลยนะ แต่ว่าส้มอยู่ในกระถาง แอปเปิลอยู่ข้างนอก นี่ ต้นนี้ก็แอปเปิลนี่ ตรงโน้นก็แอปเปิลเห็นไหมฮะ ก็มีส้มมีแอปเปิลมีมะเดื่อมีอย่างนี้ เราก็ปลูก ไปด้วย นะครับ แต่ข้อได้เปรียบของหม่อนก็คือในขณะที่พืชอื่นเนี่ย กำลัง เจริญเติบโตแต่หม่อนออกผลแล้ว และหม่อนให้ผลผลิตปีหนึ่งเนี่ย ถ้าคุณทำจริงๆนะ คุณทำได้ทั้งสามรุ่น บางคนทำได้สี่รุ่นนะ แต่เราก็ไม่ต้องเอาเยอะขนาดนั้นเราเอาแค่ปีละสองครั้งเนี่ยนะครับก็ได้เปรียบพืชชนิดอื่นแล้ว นะ นี่คือเรื่องจริงนะครับไม่ได้ว่ามา อ่าให้ใครมา ปลูกหม่อนอันนี้คือผมมาบอกเฉยๆว่า ข้อดีของการปลูกหม่อน นะครับทีนี้ข้อเสียของการปลูกหม่อนมีอะไรล่ะ ข้อเสียของการปลูกหม่อนเนี่ย หลักๆก็คือผลหม่อนเนี่ยมันขนส่ง ได้ไม่นานวันเดียวส่งไปต้องกินในวันนั้นเลย อันนี้คือข้อเสียของเขา นะครับข้อที่สองก็คือเวลาเราปลูกหม่อนแล้วเราจะปลูกทุเรียนในสวน <laughs> ในแปลงหม่อนไม่ได้เหมือนที่ผมบอกไว้เมื่อวาน นะฮะหม่อนเป็นพืชที่ ดูแลบำรุงสุขภาพเป็นพืชตระกูลเบอร์รี่ อันดับต้นๆนะครับของโลกเลยนะฮะถ้าพูดถึงพืชตระกูลเบอร์รี่เนี่ยต้องยกให้เขาเลยหม่อนหรือว่ามันเบอร์รี่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้น้าหนวดก็เลยมาชี้แจงเพราะมีหลายคนถามเออ ว่ามันดียังไงปลูกหม่อนถึงได้ปลูกน้าหนวดถึงได้ปลูกเอาจริงเอาจังกับการปลูกหม่อนนี่ผมกำลังจะขยายนะผมรอทุนอีกนิดนึงเนี่ยผมจะขยายลงไปข้างล่างอีก นะครับเป็นแปลงใหญ่ข้างล่างถ้าผมขยายได้เพราะมันเป็นนาอยู่ตอนนี้นะมันต้องใช้ทุนเยอะแต่ว่าเราก็ค่อยๆขยายไปค่อยๆทำค่อยๆขยาย ขยายพันธุ์เองได้ข้อแรกเลยถ้าคุณปลูกหม่อนหนึ่งต้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่คุณจะไม่ต้องซื้อต่อไปแล้วนั่นก็คือต้นพันธุ์หรือกิ่งพันธุ์ เนี่ยอันนี้คือสบายแล้วนะครับติดตามช่องน้าหนวดไว้ ดูช่องน้าหนวดไว้ แล้วท่านจะได้ รู้ว่าเออ ปลูกหม่อนมันดียังไงและท่านจะได้ ความรู้เล็กๆน้อยๆเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่น้าหนวดพยายามแนะนำนะฮะในสิ่งที่เราเคยทำมาแล้วเช่นการติดตาการเสียบยอดการปลูกการดูแลการบำรุงรักษาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่เก่ง นะฮะไม่ใช่ว่าเป็นคนที่เก่งไม่ใช่ว่าเป็นคนที่รอบรู้ทุกอย่าง แต่น้าหนวดเรียนรู้จากหม่อนที่น้าหนวดปลูกนะครับน้าหนวดก็พอจะมีความรู้นะฮะ ได้มาบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับได้มาแนะนำกันอะไรที่เพื่อนๆรู้ก็สามารถที่จะแนะนำน้าหนวดได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะโดน ใจใครหลายๆคนโดนใจคาวบอยมากเลย <laughs> กับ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  <laughs> นะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องน้าหนวด เดโชสุอินแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะครับน้าหนวดพยายามปลูกพืช พยายามแนะนำวิธีการติดตาวิธีการเสียบต่างๆนะครับนอกเหนือจาก ขยายพันธุ์หม่อนแล้วนะครับวิธีการต่างๆติดตาเสียบยอดอะไรต่างๆเนี่ยสามารถจะนำไปใช้กับพืชอื่นได้ เกือบทุกชนิดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทุกอย่างเนี่ยถ้าเราทำเป็นแล้วมันก็จะเป็นวิชาติดตัวของเราไปตลอดชีวิตนะฮะแล้วมันก็ไม่มีใครแย่งจากเราไปได้ด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะเอาวันนี้ก่อนจากกันก็ฝากช่องพี่ๆเหมือนเดิมนะ อ่าเริ่มต้นที่ หัวเรือใหญ่ของเราช่องพี่ต้อม ต้อมปลูกผักสวนครัว การ์เด้นแปลนนะจ๊ะนะพี่ต้อมนัดไปร้องเพลงกันแล้วนะฮะคาราโอเกะ <laughs> ร้องเพลงขี้เพราะมีมีพี่พี่น้อยอีกคนหนึ่งพี่น้อยช่องอ่า น้อยทำสวนนะอันนั้นก็ร้องเพลงเพราะนะอ่ะช่องพี่ต้อมก่อนต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแปลนก็อย่าลืมไปติดตามรับชมได้เลยนะเรื่องราวดีๆแม้แต่การทำช่อง YouTube ใครที่จะทำ YouTube เนี่ยก็ไปสอบถามอ่าพี่ต้อมได้นะพี่ต้อมเนี่ยมีความรู้เท่าไหร่ก็นะครับไม่เคยเก็บไว้เองเลยนะฮะบอกเขาหมดเหมือนกันนะครับน่ารักมากๆนะฮะเป็นช่องการทำเกษตรการทำแบบง่ายๆการขยายพันธุ์การติดตาการเอ้ยไม่ใช่การติดตาสิการติดตาเนี่ยพี่ต้อมก็กำลังติดตาอยู่นะแต่ว่าพี่ต้อมเนี่ยจะเก่งเรื่องของการ ปลูกพืชแบบง่ายๆเช่นการเพาะเมล็ดหว่านเมล็ด วิธีการ ปักชำอะไรแบบนี้พี่ต้อมจะเก่งมากเรื่องของการทำน้ำหมักชีวภาพการทำสารไล่แมลงชีวภาพต่างๆไปดูได้ทางช่องพี่ต้อมต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนช่องพี่เอนะครับช่องพี่เอเนี่ยก็ได้ความรู้เยอะเหมือนกันพี่เอเนี่ยก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการติดตาการเสียบยอดการเสียบต่างๆเนี่ยไปดูได้เลยช่องนี้นะฮะได้ความรู้ความรู้แน่นเช่นเดียวกันนะครับชื่อช่องเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษสารเคมีด้วยช่องพี่น้อยนะฮะช่องพี่น้อยเนี่ยก็มีอ้อยหลากหลายสายพันธุ์มี ที่เด็ดๆเนี่ยก็คือน้าหนวดมีครอบครองแล้วตอนนี้ เริ่มงอกแล้ว อ้อยพี่น้อยเดี๋ยวผมจะปลูกอ้อยด้วยนี่แหละนะต่อไปเนี่ยที่นี่นอกเหนือจากมีหม่อนแล้วเนี่ยก็จะมีอ้อยเวลาพ่อค้าแม่ค้าเขา อ่าต้องการที่จะ ได้อ้อยไปทำน้ำอ้อยอ่ะน้ำอ้อยสดน้ำอ้อยคั้นนะเขาต้องมาที่น้าหนวด <laughs> แค่คิดก็รวยแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ น้าหนวดก็จะปลูกนะฮะปลูก และทีนี้ ปลูกเสร็จปุ๊บเนี่ยต่อไปใครมาที่นี่เราก็จะคั้นน้ำอ้อยสดๆให้กินเห็นไหมนะไปเลยช่องพี่น้อยนะไปดูนะอ้อยใครอยากได้พันธุ์อ้อยเนี่ยตรงไปได้เลยช่องพี่น้อยช่องน้อย ทำสวน นะครับอ๋อช่องพี่เอก็จะมีอันนั้นด้วยนะ มะเดื่ออุทุมพร จำหน่ายหรือว่ามะเดื่อติดตาเสียบยอดนะช่องเก้าเก้าเศษอินทรีย์นะฮะสลับไปสลับมาอยู่สามช่องนะอ่าเรียงใหม่นะครับช่องต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแปลนของพี่ต้อมช่องเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์ของพี่เอแล้วก็ช่อง น้อยทำสวนของพี่น้อยนะครับนอกเหนือจากมีอ้อยแล้วยังมีบทเพลงเพราะๆให้ฟัง ทุกวันเชิญครับอ่าวันนี้น้าหนวดลาทุกท่านไปก่อนมีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจอย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับวันนี้ลูกชายมา อ่าช่วยตัดแต่งต้น ทานตะวันที่เราตัดดอกไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> คนนี้เขาเขินๆเขาเห็นกล้องไม่ได้นะ <laughs> งงๆนะ <laughs> โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านมีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจอย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ เธอคือชีวิตคือลมหายใจ เป็นเส้นเลือดใหญ่อยู่ในตัวฉัน